นิโรธสมาบัติคือยังไง ใครเข้าถึงได้บ้าง ถ้าใครประกาศตนว่าเข้านิโรธสมาบัติ แสดงว่าท่านผู้นั้นเป็นพระอริยเจ้าระดับพระอนาคามี และพระอรหันต์แล้วเท่านั้น ถ้าท่านไม่ใช่พระอริยะทั้งสองอย่างแล้ว ท่านก็น่าจะไม่ใช่พระภิกษุแล้ว เพราะเข้าข่ายอวดอุตริมนุสธรรม อาจถึงขั้นต้องอาบัติหนักข้อ 4 ปาราชิก คืออวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตน ทีนี้มาทำความเข้าใจกันเลยครับ นิโรธสมาบัติหรือที่เรียกเต็มว่า สัญญาเวทยิตะนิโรธสมาบัติ แปลว่าการเข้าถึงความดับแห่งสัญญาและเวทนา เป็นสมาธิสูงสุดที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎก เป็นสภาวะที่ความจำได้หมายรู้ และความรู้สึกสุขทุกข์ทั้งหลาย ดับลงโดยสิ้นเชิง แต่ไม่ใช่ความตาย เพราะร่างกายยังคงดำรงอยู่ตามปกติ เพียงแต่จิต เจตสิก และการทำงานทางใจทั้งหลาย ระงับลงอย่างเด็ดขาด พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า ผู้ที่จะสามารถเข้าสู่นิโรธสมาบัติได้ มีเพียงพระอนาคามีและพระอรหันต์เท่านั้น ทั้งนี้เพราะบุคคลในขั้นนี้ละกิเลสหยาบได้แล้ว และมีสมาบัติ 8 คือ รูปฌาน 4 และอรูปฌาน 4 เป็นบาทฐาน พระพุทธพจน์ในนิโรธสูตร แห่งมัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสกเล่มที่ 22 กล่าวว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดเป็นอนาคามี บริบูรณ์ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เจริญสมาบัติ 8 ได้ ภิกษุนั้นย่อมเข้าสัญญาเวทยิตะนิโรธได้ ภิกษุใดไม่เป็นอนาคามี ไม่เจริญสมาบัติ 8 ภิกษุนั้นย่อมไม่อาจเข้าสัญญาเวทยิตานิโรธได้ เมื่อภิกษุผู้บรรลุเข้าสู่นิโรธสมาบัติแล้ว ย่อมไม่มีการรับรู้อะไร ไม่มีความสุข ไม่มีความทุกข์ ไม่มีการเคลื่อนไหวของจิตเลย แต่ถึงกระนั้น พระพุทธองค์กลับตรัสว่าภิกษุเช่นนั้นอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน สุขนี้ไม่ใช่สุขที่เกิดแต่เวทนา แต่เป็นสุขจากความดับโดยแท้ ดังปรากฏจากพระอุทานในพระสูตรว่า ภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตานิโรธย่อมอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน แต่สุขนี้มิใช่สุขอันเกิดแต่เวทนา ภาวะนี้แตกต่างจากความตายโดยสิ้นเชิง เพราะร่างกายยังคงดำรงอยู่ตามปกติ เพียงแต่จิต เจตสิก และการทำงานทางใจทั้งหลาย ระงับลงอย่างเด็ดขาด พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า ผู้ที่จะสามารถเข้าสู่นิโรธสมาบัติได้ มีเพียงพระอนาคามีและพระอรหันต์เท่านั้น ทั้งนี้เพราะบุคคลในขั้นนี้ละกิเลสหยาบได้แล้ว และมีสมาบัติ 8 คือ รูปฌาน 4 และอรูปฌาน 4 เป็นบาทฐาน แม้นิโรธสมาบัติจะเป็นภาวะที่ประณีตสูงสุด แต่ยังเป็นเพียงการดับชั่วคราว เป็นประสบการณ์แห่งความสงบที่พระอริยเจ้าระดับสูงสามารถสัมผัสได้ ยังไม่ใช่นิพพานโดยตรง เพราะนิพพานคือการดับกิเลสและอาสวะทั้งปวงอย่างถาวร และไม่มีการกลับมาเกิดอีก นิโรธสมาบัติเป็นเพียงเงาแห่งความดับที่บรรลุได้ในชีวิตนี้ ในพระไตรปิฎก นิโรธสมาบัติยังถูกจัดไว้ในลำดับสูงสุดของอนุปุพพวิหาร 9 ซึ่งเป็นการเจริญสมาบัติและฌานตามลำดับขั้น ตั้งแต่รูปฌาน 4 อรูปฌาน 4 และจบด้วยนิโรธสมาบัติ อันเป็นจุดสุดยอดแห่งสมาธิ ดังนั้นนิโรธสมาบัติจึงเป็นสภาวะธรรมอันละเอียดลึกซึ้ง เป็นที่เข้าถึงได้เฉพาะพระอนาคามี และพระอรหันต์ผู้มีฌานสมาบัติ 8 ครบถ้วน เป็นเครื่องยืนยันว่า ความดับโดยสิ้นเชิงของสังขารจิตนั้นเกิดขึ้นได้จริงในชีวิตนี้ แต่จะเป็นเพียงชั่วคราว ต่างจากพระนิพพาน ซึ่งเป็นความดับถาวร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสยืนยันไว้ชัดเจน และพระอรรถกถาก็ได้อธิบายกำหนดเวลาและเงื่อนไขไว้อย่างครบถ้วน นิโรธสมาบัติจึงเป็นเสมือนยอดเขาสูงสุดแห่งสมาธิในพระพุทธศาสนา เป็นประตูที่เปิดให้พระอริยเจ้าสัมผัสรสแห่งความดับ ก่อนที่จะถึงที่สุดคือพระนิพพาน